จริงๆผมจะเอาเป็น เอ ดี วี ร้อยห้าหกสิบนะครับ แต่ว่า ที่บ้านเขาไม่อนุญาตนะครับ
ที่บ้านไม่อนุญาต
อ่าไม่อนุญาตเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบคันใหญ่นะครับ <laughs> นี่ครับหมื่นหนึ่งจองไว้แล้ว ชอบเวฟร้อยยี่สิบห้าก็เลยจัดให้ครับ ตามใจครับนี่ครับ
ค่ะ
ไปจ่ายเลยส่วนที่เหลือนะ จ้ะ จ้ะเรียบร้อยนะครับผม รับมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลุงน้อยจะกลับกับ นครชัยนะครับ จ้ะ นวนครยานยนต์นะครับ ตอนนี้ ไทยธานีซอยเก้านะครับนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับ
ลุงน้อย channel มาแล้วครับลุงน้อย channel มาแล้วจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับ วันนี้ลุงน้อย มาที่นี่นะครับ อันนี้นะครับลุงน้อยมานวนครยานยนต์นะครับ วันนี้มาจะมารับรถใหม่นะครับ ผม มาติดตามนะครับนะครับมานะครับไป ลุงน้อยจะมาดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ดูมาดูว่าลุงน้อยจะเอารถไหนนะครับ ดูนะครับ ขออนุญาตนะ อันนี้นะครับมาแล้วนะครับผมอยู่ที่นวนครยานยนต์นะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับลุงน้อยจองคันนี้ไว้นะครับ จ้ะ เวฟร้อยยี่สิบห้าสีขาวแดงนะครับ จ้ะ นะ เนี่ยครับ วันอาทิตย์นะครับผมครับเวฟร้อยห้าขาวแดง ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะพี่
นี่นะครับ
ไปได้เลย เอาไปจองออกก่อนไหมล่ะ
เอาไปจองก่อนเดี๋ยวทำเรื่องให้พี่เลย
ได้ ก็เดี๋ยวอันนี้ของพี่จะรับรถไปเลยเนาะ
รับไปเลย เนี่ยครับน้องดูแลดีมากนะครับ เนี่ยครับไปจองผมจองไว้หมื่นหนึ่ง จริงๆผมจะเอาเป็น เอ ดี วี ร้อยห้าหกสิบนะครับ แต่ว่าที่บ้านเขาไม่อนุญาตนะครับ
ที่บ้านไม่อนุญาต
อ่าไม่อนุญาตเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบคันใหญ่นะครับ <laughs> นี่ครับหมื่นหนึ่งจองไว้แล้ว ชอบเวฟร้อยยี่สิบห้าก็เลยจัดให้ครับ ตามใจครับนี่ครับ
ค่ะ
ไปจ่ายเลยส่วนที่เหลือนะ จ้ะ แต่ก็สวยดีครับรถร้อยยี่สิบห้าก็ทนครับรถ อ่า เป็นรถที่ทนครับคือประหยัดน้ำมันครับ ก็สวยนะครับ ที่บ้านก็ชอบแบบนี้ครับ ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเนี่ย ลูกค้าจะเยอะหน่อยครับลูกค้าเยอะมากเลยครับมาดูรถ รถเยอะจริงๆครับ ขายดีนะครับวันนี้ครับ เยอะครับรถ นวนครยานยนต์ ไทยธานีซอยเก้านะครับ นี่ครับ เนี่ยครับนวนครยานยนต์นะครับเด้อ ไทยไทยธานีซอยเก้าครับ นี่คนจะเยอะหน่อยครับ ตอนนี้โซนนี้จะเป็นโรงงานทั้งหมดนะครับ อยู่ติด ในหมู่บ้านไทยธานีซอยเก้าครับ อยู่ไทยธานีครับผม ครับ คนเยอะครับ นี่ครับ อนุญาตนะครับ คนเยอะมากเลยครับจ้ะ ขออนุญาตหน่อยนะครับ คนเต็มร้านเลยครับ จ้ะขอบคุณครับ
พี่ชำระเป็นเงินสดหรือโอนคะ
จ้าเงินสดเลยครับ ขออนุญาตนะพี่นะ <laughs> ไปไปดู อุ้ย รอชำระเงินนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลย ขายดีรถไม่มีเลย <laughs> สต็อกก็หมด
อันนี้ของพี่ทำประกันรถหายด้วยหนึ่งปีนะคะ
หนึ่งปีครับผม นะครับ เอาทำสัญญาอย่างนะครับเอกสารอยู่ ครับผม ลุงน้อยก็จะออกขอเป็นเงินสดนะครับ สดก็หกหมื่นหกหมื่น สี่ร้อยครับ
หมื่นกับสี่ร้อยบาท
ครับ จะนับดูกัน
รับมาห้าหมื่นกับห้าร้อยนะ
ครับผม
ตังทอนจ้า
ครับผม
พี่เซ็นรับรถช่องนี้ให้หน่อยจ้ะ มันจำชื่อนามสกุลพรบสามวันนะคะส่วนพวกเล่มเขียวป้ายเหล็กป้ายวงกลมอันนี้จะมาพร้อมกันประมาณหนึ่งเดือนเวลาพี่มาติดต่อรับเอกสารจากทางร้านให้เอาใบสีชมพูนี้เข้ามาด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
เดี๋ยวพี่เอาใบนี้ยื่นรับรถกับช่างด้านหน้าได้เลยจ้ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับครับ ไปครับ เดี๋ยวรอรับรถครับ นี่นะครับ เอกสารรอรับรถ ลุงน้อยกำลังตรวจเช็คอยู่ครับ หน้าคันนี้ป่ะครับ ใช่ไหม โอเคครับผม รอแป๊บนึงพี่ก็ตรวจเช็ครถอยู่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะพี่นะ นะครับ นี่น่าจะเป็นของแถมนะครับ หมวกกันน็อกกับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ของแถมนะครับ ก็มีพรบภาษีนะครับ แถมภาษีพรบนะครับ นี่นะครับ อัตราประหยัดน้ำมัน เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลลิตรนะครับ กุญแจก็สองดอกนะครับ ไปรอรับรถด้านหน้าครับ ครับผม
ใบสีชมพูนี่เก็บไว้นะครับ วันที่เรามารับทะเบียนพรบ
ครับผม
สามวันนะครับ เดี๋ยวเอาใบสีชมพูมาด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่เอาใบสีชมพูมาเขา หาทะเบียนพรบเราไม่ได้นะครับ ครับผม ส่วนของแถมนะครับ จะมี หมวกกันน็อกเสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็พวงกุญแจนะครับหนึ่งอันนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ กุญแจ ก็จะมีแค่สองดอกให้นะครับ
ครับผม
อ่า ทางร้านเอาให้ คือมีแค่สองดอก ถ้าเกิดว่าหายคือไม่มีแล้วนะ
ครับ
อ่า คือทางร้านให้ไปแล้วสองดอกนะครับ ลูกค้าก็เก็บไว้ดอกนึง กุญแจก็จะมีรหัสกุญแจด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมอ่ามีรหัสกุญแจด้วยนะครับ
ครับ นี่นะครับ
อ่า เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ
ครับ
อ่า เสียบกุญแจเข้าไปนะครับลูกค้า อ่า เปิดสวิตช์ขึ้นมาจะมีไฟ เอฟไอขึ้นนะครับ
ครับ
มีไฟ เอฟ ไอ โชว์
ครับผม
อ่า อย่างนี้นะครับ มีไฟ เอฟ ไอ โชว์นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟ เอฟ ไอ โชว์ขึ้นมาปุ๊บ ดับปุ๊บ
ครับ
เราก็กดปุ่มสตาร์ทตัวนี้เลย
ได้ครับ
พอกดปุ่มสตาร์ทเสร็จปุ๊บ อ่า เราก็ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เกจวัดน้ำมันนะครับ
ครับผม
คือทางร้านเติมให้หนึ่งลิตรนะครับอ่า
ได้ครับ
ให้ลูกค้าไปเติมเพิ่มอีกนะครับ
ครับผม
เติมน้ำมันเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดนะครับอ่า
เก้าห้า
ครับผม แล้วตอนนี้ จะมีไฟบอกเกียร์อยู่ด้านนี้นะครับไฟบอกเกียร์
ได้ครับ
อ่า เกียร์หนึ่งเกียร์สองอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ส่วนนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ก็ การรับประกันนะครับลูกค้ารับประกันเครื่องสามปีสามหมื่นกิโลนะครับอ่านี่จะเป็นสมุดรับประกันทางร้านให้ไปหนึ่งเล่มนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าทำหายไม่มีให้อีกนะนะ
ครับผม
ครับผม อ่าส่วนการรับประกัน เครื่องสามปีสามหมื่นกิโลก็โซนนี้นะครับ
ครับผมครับ
รับประกันระบบหัวฉีดก็คือ ห้าปีหรือห้าหมื่นกิโลนะครับแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับอ่าแต่ว่าลูกค้าต้องทำตามเงื่อนไข
ครับผม ได้ครับ
ทางบริษัท เอ พี Honda เขาจัดมาให้นะครับ
ครับผม
ทำตามเงื่อนไขยังไงก็คือลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ อุปกรณ์ที่ รับประกันก็คือส่วนนี้นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
ก็คือจะมีอยู่เจ็ดอย่างนะครับลูกค้าไปอ่านดูนะครับอ่าเขารับประกันอะไรบ้างนะครับอ่าโอเคลูกค้าเก็บไว้นะครับ
ครับผม
วันที่ลูกค้าเข้ามาตรวจเช็ค หนึ่งพัน กิโลนะครับให้ลูกค้าเอาสมุดรับประกันมาด้วยนะครับ
พันกิโล ครับ
อ่าอย่าลืมนะครับเพราะว่า พอเวลารถมีปัญหาอะไรมาเงี้ยเขาจะดูสมุดเล่มนี้เป็นหลักนะครับว่าลูกค้าเคยเข้ามาตรวจเช็คไหมนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวลูกค้ารอถ่ายรูปนะครับ
ใช่ครับ ได้ไหม ครับผม คนทางไทย <laughs> ขอบคุณครับผมเรียบร้อยนะครับครับผมนี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เอารถลงให้ครับผม
จะหาลงล่าง
มันจะมีตัว I
ครับ
ตัว O แล้วก็ล็อกคอนะครับคำว่า safe เนี่ยลูกค้า เปิดสวิตช์กุญแจมาแค่นี้นะครับแล้วก็ปลดเข้าไปนะครับ
ครับผม กดไม่กุญแจอ๋อครับผม
กดตะแคงนี้ครับผม เวลาล็อกคอเหมือนกันหักแฮนด์มาข้างซ้ายนะครับหักมาข้างซ้ายแล้วก็
ครับผม ครับ
ม่านกุญแจตัวนี้มันจะปิดเองนะครับแล้วก็ดูเดือยตัวนี้นะครับเดือยตัวนี้เอาลงข้างล่างนะครับแล้วก็เปิด
ครับครับ ครับผม
ครับโอเค
ผมมีแต่ตัวร้อยสิบเนี่ย
ครับผม
ตัวนี้ยังไม่เคยมี
ครับผม
จะล็อกเยอะหน่อย
ใช้คล้ายๆกัน
ครับผม
ล็อกกุญแจคล้ายๆกันครับผม
ครับครับ ใช่ครับ โอเคครับผม
หรือว่าลูกค้าจะเอารถปิกอัพมา
เอาเอาเอา
เอาขึ้น
ไม่เดี๋ยวกลับไปอยู่นครชัยนะครับ
อยู่นครชัย
จ้ะ
โอเค
เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกลับไปกลับ <laughs> เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับผมเดี๋ยวกลับไปเอง จะกลับมารถใหญ่ที่แรกจะ เรียบร้อยนะครับผม รับมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลุงน้อยจะกลับกับ นครชัยนะครับ จ้ะ นวนครยานยนต์นะครับตอนนี้ ไทธานีซอยเก้านะครับนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับผม มากันได้นะครับเนี่ยรถ เจอครับมีทุกรุ่นทุกสีครับ ราคาถูกเลยครับผม มี ตรวจเช็คบริการด้วยครับ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับเช็คระยะทุกอย่างนะครับตรงนี้นะครับ จะ มาได้นะครับเนี่ย ขายดีครับที่สุดเลยครับ มีสิบหกสาขานะครับนวนครยานยนต์นี้ จ้ะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อไมค์ไมค์เข็มอนาล็อกอยู่นะครับยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับร้อยยี่สิบห้าครับ แต่เป็นโฉมปีสองพันสิบเก้าครับ เหมือนกันครับดีเหมือนกันครับ ไปแล้วครับ ขี่รถไปแล้วครับเดินทาง ขี่ง่ายนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นรถที่ทนนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ ไม่จุกจิกครับ เครื่องยนต์ทนอยู่แล้วครับเนี่ย คันที่บ้านร้อยสิบนี้ยังยังทนเลยครับ ห้าหกปีแล้วยังไม่ต้องทำอะไรเปลี่ยนแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันอะไรเงี้ยครับปกติครับ เป็นรถที่ ไม่จุกจิกครับ แต่ขี่ง่ายนะครับ คล่องตัวครับรถเวฟร้อยยี่สิบห้า กลับมาได้ครับเด้อ มาแล้วจ้าเนี่ยถึงร้านแล้วนะครับถึงร้านลุงน้อยแล้วครับ นายขับมาเอง จ้ะ
นครยานยนต์นะครับ
รีวิวรถใหม่ จ้ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอน ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ลุงน้อยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ